เออ ไปดื่มเหล้าดีกว่าเว้ย เออ เมา เออ มันเมา มันทำอะไรไม่ได้หรอก เออ เมาละไป กลับดีกว่าสักหยด เมาไป เอ้ย ใกล้ถึงรถแล้วเอ้ย กว่าจะถึง เอ้ย ไปขับรถเอาลืมสตาร์ทเครื่อง เอ้ย เมาเว้ยเอ้ย เอ้ยเมา ขับดีกว่าเว้ย กลับบ้าน ทำไมวนอยู่กับที่วะเนี่ยอะ เอ้ย เอ้ย ขับดีๆดิวะ เมาเว้ย ไม่ได้ขับนะเว้ยเอ้ย เอ้ยเดี๋ยว บ้านไม่ได้อยู่ตรงนี้ อยู่ที่โน่น เออ เอ้ย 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 หนักเว้ย อะไรวะ รถเราเป็นเทจริงๆเลย ไม่มีใครมาขัดขวางเราได้ เออ อ้วกเว้ย ถึงบ้านละ บ้านมาดิอยู่ตรงนี้นี่หว่า อ้าว เอ้ย ลืมเลยเมา และนี่ก็คือ เมาห้ามขับ และถ้าขับอาจจะเป็นแบบนี้ได้ คำเตือน ห้ามเมาและขับ นะจ๊ะ